สวัสดีครับผม อยู่กับบ่าวโยวิถีอีสานอีกเช่นเคยนะครับ หรือว่าบ่าวโยโชเฟอร์รถแห่เอกชัยมิวสิกครับผม วันนี้ผมสิพามาเกี่ยวหญ้าครับ ได้เวลาละ ตอนนี้ก็เวลา 13 นาฬิกาครึ่งนะครับ โอ้ บ่แม่น โทษทีครับ 15 นาฬิกา 31 นาทีนะครับ ก็ได้เวลาเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องเบิ่งครับ วิธีเกี่ยวหญ้าเนเปียรครับ ตัดต่ำส่ำใดเนาะครับเนาะ มันจั่งสิออกหน่อ หรือว่าออกยอดดีนะครับ สิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ได้เวลาเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแล้วเนาะ ครับผม ไปต่อกันเลยครับ ครับ ไปต่อกันเลยครับผม เกี่ยวหญ้าครับผม เฮ้ย ออกมายังล่ะบักไข่ต้ม ออกไปเลย เหยียบหญ้ามันไปแล้ว เกี่ยวหญ้าครับผม เกี่ยวหญ้าเนเปียเนาะ เนเปียพันธุ์ปากช่อง 1ครับ ต้องเกี่ยวต่ำๆนะครับ ต้องเกี่ยวต่ำๆ รอๆ เหง้ามันนะครับ ต่ำได้เท่าใดแฮ่งดีนะพี่น้อง มันจะได้แตกผลดีนะครับ แตกกอดี อ่อนๆเลยนะพี่น้องเนาะ งัวกินดีครับ วิตามินสูงครับ กินแล้วอ้วน ผมก็สิเกี่ยวเลือกเอาแต่ลำแก่ๆมันก่อนนะครับ ลำแก่ๆมันเนาะครับ สิได้ไปตัดออกประมาณนี้นะครับ ตัดออกไปนี่ ส่วนใต้มันก็สิเอาไปซ้ำปลูกนะครับ เพื่อสิได้เป็นพันธุ์ต่อๆไปนะครับ อันนี้ผมก็ปลูกมาด้นแล้วครับ เกี่ยวมานี่ก็ได้ประมาณ 10 กว่าตอแล้วเนาะพี่น้อง นะครับผม ตัวนี้มันเป็นลำแก่มันเนาะ ผมก็สิเลือกเอาลำแก่ๆมันนะครับ เลือกเอาลำแก่ๆมันออกไปก่อน โทษเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีคนถือกล้องให้เนาะครับ ครับผมสิเลือกเอาลำแก่ๆมันพี่น้อง คือจั่งซี้นะครับ ตัดต่ำๆเลยพี่น้องเนาะ บังกล้องให้เด้อพี่น้องเอ้ย ป่าหญ้ามันรกเนาะ นี่ผมตัดต่ำๆนี่ครับ จั่งซี้ จั่งซี้มันก็ ผมสิไปตัด ตัดประมาณนี้นะครับ ตัดออกประมาณนี้ ทั้งเทิงมันก็ งัวก็สิกินได้นะครับ ส่วนทางล่างนี่มันแข็ง งัวมันเคี้ยวบ่ได้นะครับ ผมก็สิตัดไปอันนั้น ไปซ้ำไปปลูกนะครับ เพื่อได้หญ้าให้งัวกินต่อๆไปนะครับ หรือว่าแจกพี่แจกน้องเนาะ ให้พี่น้องผู้เพิ่นบ่ทันมีเอาไปปลูกนะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนครับ มันจะมีข้อนะครับ มันจะมีขอ เนี่ยครับ ยอดมันก็สิออกในหม่องนี้นะพี่น้อง นี่ครับยอดมันสิออกจาก หม่องขอมันนะครับ มันสิมียอดมันเนาะ นี่ครับ แตกเบิดแล้วครับพี่น้องเลย นี่นะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือยอด มันจะออกนะครับ ตัดเพียงนี้ก็เสียบลงในอันนั้นในดินเนาะพี่น้อง เสียบลงในดินมันยอดตัวนี้มันก็สิพังขึ้นมานะครับ มันก็สิเป็นต้นแนวนี้แหละครับ เป็นหญ้าแนวนี้แหละครับขึ้นมา เรียกมันก็สิขึ้นหน่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับผม มันเป็นหยอดๆเนาะ แนมเห็นบ่ครับผม นี่ครับผม มองนี้เลยนะครับนี่ มองนี้เลยครับผม นี่นะครับ มองนี้เลยครับ นี่ มียอดออกมาเนาะ ก็สิขึ้นมาเป็นอันเป็นต้นนะครับ เป็นหน่อน้อยๆครับตัดประมาณนี้นะครับ ตัดลงก็เสียบลงขี้ดินนะครับ เสียบลงขี้ดินให้ตัวนี้อยู่ใต้ดินนะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้อยู่ใต้ดินประมาณนี้นะครับ ส่วนของขอนี่ก็มันจะมีรากลงมานะครับราก เป็นรากฝอย รากฝอยออกนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ก็สิ ปงยอดขึ้นมานะครับ เป็นหญ้าเป็น พันธุ์หญ้าหน่อยนะครับ สิใหญ่แบบนี้แหละครับ ผมก็ตัดออกเนาะ มันแก่หลาย นะครับ ตัดต่ำๆเพียงพี่น้อง พี่น้องเห็นมั้เนาะ นี่นะครับผม ตัดต่ำๆนี่ครับ มันอาจจะย้อนแส งนะครับ ไป นี่ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ เนี่ย เห็นบ่ มันสิมีฮากออกมาแบบนี้นะครับ มีรากออกมาแบบนี้ เราก็สามารถตัดแล้วก็เสียบลงใส่ดินได้เลยนะครับ มันสิมียอดออกมาตามข้อนี่ครับ เนี่ย ยอดหญ้า หรือว่าหน่อหญ้าเนาะ เว้าง่ายๆ ก็คือหน่อหญ้านะครับ คล้ายๆ หน่อไม้นะครับ นี่นะครับ มันจะโผล่ออกมาแนวนี้นะครับผม นี่คือยอดของมันนะครับ นี่คือหน่อของมันเนาะ แต่ว่าผมเว้าบ่สุภาพนะครับ ก็เสียบลงดินเลยนะครับ เพราะว่ามีฮากอยู่แล้วนะครับ เราตัดนี่เลยครับ นี่ครับ ตัดนี่เสียบลงดินเลยครับ มันจะมีรากลงดินแล้วก็มีหน่อมีหยังขึ้นนะครับ ใส่ปุ๋ยงามครับ มียอดอ่อนๆ ครับผม สำหรับงัวน้อยนะครับ สำหรับงัวอายุ 3 เดือน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จั่งซี้นะครับ ถ้าแก่แบบนี้เหมาะสำหรับเครื่องสับหญ้าครับพี่น้อง ถ้ามันแก่แล้วนี่ เหมาะสำหรับเครื่องสับหญ้านะครับ ผมตัดไปนี่ก็สิเครื่องสับหญ้าครับผม เครื่องมือเฮานี่ล่ะพี่น้อง มีดโต้ฟันปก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  ได้คือกันนะครับ มันสิช้าแหน่ ส่วนมากมีแต่เฒ่าพ่อเนาะ เพิ่นสับเนาะพี่น้อง แดดออกก็ย้อนแสงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ โทษนะครับ กล้องสั่นกล้อง นี่นะครับ นี่ก็เป็นลำอ่อนๆ มันเนาะ ผมก็สิตัดต่ำๆ จั่งซี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่ำๆ จั่งซี้นะครับ นี่ ยอดมันก็สิแตกออกมาจั่งซี้นะครับ ต้นนี้ยอดอ่อนมันนี่ครับ กำลังขึ้นใหม่ นี่ครับ นี่คือยอดอ่อนมันขึ้นใหม่นะครับ มันหลายต่อแล้วเนาะพี่น้อง นี่ครับยอดขึ้นใหม่เนาะ นี่ครับยอดอ่อนๆ เลย นะครับ หนาครับพี่น้อง หนาอีหลี หลายนะครับ ผมปลูกไว้ไร่หนึ่งเนาะพี่น้อง ครับผม ภาพมุมสูง ตอนนี้ผมก็เกี่ยววางเป็นมัดนะครับ เกี่ยวแล้วก็เป็นมัดมัดมัด ก็บ่หลายครับ เอาสักสามมัดก็พอ เพราะว่าเกี่ยวไว้อยู่คอกงัวก็หลายอยู่นะครับ เกี่ยวมื้อวานก็เกี่ยวไปสามมัดนะครับ บ้านผมก็เกี่ยวไป3มัดก็เหลืออยู่นะครับ งัวขายออกแน่ครับผม เศรษฐกิจบ่ดีครับ บ่มีเงินใส่ขายงัวแล้วครับพี่น้อง งัวก็เหลือบ่หลายเนาะเหลือ4 5 6 7 8 9 ตัวนี่แหละครับ นี่ครับผมหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่องหนึ่งครับ พันธุ์ปากช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผมซื้อมาตั้งแต่ สมัย 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ผมไปซื้อพันธุ์นำเพิ่นมาก็ ผมซื้อเป็นเงิน 2,000 บาทนะครับ ซื้อเป็นเงิน 2,000 บาทตอนนั้นเพิ่นก็ขายเป็นลำนะครับ100เพิ่นขายอยู่ ประมาณ20ลำนะครับ20ลำ100นี่มัน ถือลำละจักบาทพี่น้องถือลำละ5 บาท แม่นบ่ครับ ผมบ่แน่ใจแม่นคือสิแม่นนะครับ20ลำ100ถ้า10ลำ100มันถือลำละ10 บาทเนาะพี่น้อง20ลำ ต่อ100ต่อ100เงินนะครับ100เงินต่อ20ลำ เป็นลำแบบนี้นะครับเนี่ย แต่เป็นลำแก่กว่านี้นะครับเนี่ย ที่เป็นลำแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่าตอนผมไปซื้อมานะมันแก่กว่านี้ครับ เพิ่นตัดใบมันออกเพิ่นขายแต่ลำมันเนาะพี่น้อง ผมซื้อมา 2,000 เงินนะครับมาปลูกในนี่แหละนี่แหละ ช่วงที่ว่าเพิ่นฮิตกันใหม่ๆนะครับ ว่าเพิ่นมีหญ้า พันธุ์นี้แหละครับพันธุ์เนเปียล่ะ ผมก็เลย สอบถามว่าเบิ่งว่าเพิ่นขายอยู่ไสนะครับ พอดีเพิ่นขายอยู่บ้าน หนองแคนใหญ่นะครับหนองแคนใหญ่ตำบลหนองแคนใหญ่อำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อนำเพิ่นนะครับ ซื้อเป็นเงิน 2,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ก็ได้เอามาปลูกให้งัวนี่แหละครับ ก็พี่น้องพวก น้าพวกหยังเพิ่นก็ได้ในผมนี่แหละครับไปปลูก นี่นะครับ ตอนนี้นะครับไผๆก็มีเนาะแต่ว่าหญ้าพันธุ์นี้แต่ก่อนน่ะ มีบ่หลายครับมีผมกับน้าผมนะครับ เพิ่นมีหญ้าตัวนี้นะครับ แถวนี้เลยครับแถว ตำบล แถวบ้านผมบ้านไซตะข้อง ผือใหญ่ ไซตะข้องตำบลผือใหญ่ครับผม สำนักงานรถแห่นี่แหละครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ให้พี่น้องเบิ่งผมเกี่ยวหญ้านี่แหละครับ อาจสิมีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับ คลิปนี้ก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปก็ลงด้นๆ ดอกครับ ผมสิลงเทื่อ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายนะครับ เนื่องจากว่าส่วนมากก็สิปลูกหญ้า ปลูกหญ้าก็บ่ทันแล้วครับ ปลูกหญ้าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ มันบ่มีผู้ถือกล้องให้เนาะครับ แม่บ้านเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดเนาะครับ ติดประชุม มื้อใดมื้อใดก็ไปแต่ประชุมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม หรือว่าขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ช่องยูทูบบ่าวโยวิถีอีสาน หรือว่าบ่าวโยโชเฟอร์รถแห่นะครับ ชื่อเก่าก็คือโชคเจริญฟาร์มนะครับ ที่ว่ามีงัวพ่อพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็พ่อพันธุ์ก็ยังอยู่คือเก่านะครับ รับผสมอยู่นะครับผม เกี่ยวหญ้าก็สิไปให้พ่อพันธุ์นี่แหละครับ แล้วก็ลูกงัวลูกคอกเนาะ งัวลูกคอกเกิดใหม่ก็บ่ทันได้รีวิวพี่น้องเบิ่งนะครับ ลูก KF31 เดี๋ยวผมมีโอกาสสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ เพิ่งออกได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ